สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันนะครับใน อี พี ที่เจ็ดสามสามนะครับมีพระสวยๆนะครับยี่สิบเจ็ดรายการมานำเสนอนะครับยี่สิบสามรายการแรกก็องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นรายการพิเศษรายการละสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับก่อนรับฟังรับชมคลิปนะครับนี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับปึ้งเข้าไปนะครับบ้านมุงพระเครื่องลายชื่อหมูนะครับศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอ็ม โอ โอ อาร์ เอ เอ็ม สอง นะครับส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไร้แตกหักชำรุดสูญหายผมรับผิดชอบให้ทั้งหมดนะครับเริ่มรายการที่หนึ่งของ อี พี ที่เจ็ดสามสามเลยนะครับ รายการที่หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรง ขาวอมเหลืองนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับนี่ เนื้อดีเลยนะครับค่อนข้างจะดีเลยนะครับเป็นรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับอันนี้มีลงทองด้านหน้านะครับนิดๆนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับนี่ มีลงทองบางๆนะครับพระนี้ค่อนข้างจะ เนื้อค่อนข้างดีนะครับทองเก่านะครับเป็นรายการที่สองนะครับ รายการที่สาม ก็เป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพิมพ์ทรงคล้ายวัดเขาตะเขานะครับเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะครับเคยได้มาองค์ปิดไปแล้วนะครับนี่ได้มาใหม่นะครับเป็นรายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ ก็เป็นพระสมเด็จแต่พิมพ์แปลกนะครับนั่งอยู่ในใบโพแบบนี้นะครับอยู่ในเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมเป็นเนื้อผงพุทธคุณล้วนนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงนะครับมีมวลสารนะครับ พิมพ์ทรงแปลกตาดีนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้านะครับ ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงก็เป็นผงพุทธคุณล้วนนะครับ ผิวพรรณนวลๆเลยนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ ตั้งฐานสามชั้นนะครับ มีคราบแป้งนะครับเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระ สมเด็จนะครับแต่เป็นเกจินะครับเนื้อผงผสมใบลานออกดำนะครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนท่านนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับขี่เสือนะครับ นี่นะครับนั่งขี่เสือเลยนะครับปีสามแปดนะครับเขียนอย่างนั้นนะครับสามแปดนะครับ วัดบางพระจังหวัดนครปฐมนะครับเนื้อผงพุทธคุณเลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับนี่รายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระเนื้อผงนะครับสภาพผ่านการใช้แต่เนื้อจัดนะครับผงพายกุมารพิมพ์รูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์เสียนโตหรืออะไรเงี้ยถ้าผมเรียกผิดขออภัยนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับ จัดจ้าเลยนะครับเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปด เป็นพระกิ่งนะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับมีคราบแดงๆนะครับด้านหลังมีบัวแบบนี้นะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับพิมพ์ทรงเป็นเอกลักษณ์นะครับมีความเก่านะครับแต่ไม่ทราบที่นะครับเป็นรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อชินนะครับ มีคราบยาขัดแดงๆนะครับด้านหลังมีแผ่นทองนะครับเป็นคราบ เหมือนมีสภาพผ่านการใช้มาครับเป็นเนื้อชินนะครับเป็นรูปเหมือนหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อชินนะครับนี่ เตารีดนะครับหมายเลขที่เก้า หมายเลขที่สิบ เป็นเหรียญรูปหัวใจแบบนี้นะครับผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับแต่ถ้าท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาก็จะรู้นะครับเนี่ย เขียนว่ารุ่นพิเศษนะครับ เกียรติคุณนะครับเนี่ย พระครูอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้นะครับ พระครู ธุรศักดิ์นะครับ ธุรศักดิ์เกียรติคุณเขียนว่าอย่างนั้นนะครับไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นเหรียญทรงแบบนี้เลี่ยมพลาสติก มาเลยนะครับในรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ด เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับหล่อโลหะ ทองเหลืองเลี่ยมพลาสติกแบบนี้เนื้อเก่าๆจัดๆเลยนะครับเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระผงพายกุมารนะครับ มีทองแปะด้านหน้ามีเส้นเกศานะครับเป็นพิมพ์ขุนแผนนะครับหลังรูปเหมือน เป็นแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นปั๊มแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่สิบสองนะครับขุนแผนผงพายกุมารนะครับ หมายเลขที่สิบสาม เป็นพระขุนแผนนะครับ แล้วก็นอนข้างล่างมีกุมารนอนแบบนี้นะครับเป็นพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับหลังยันแบบนี้บางท่านเล่นเป็นหลวงพ่อกวยบางท่านเล่นเป็น หลวงปู่แย้มวัดด่านสำโรงนะครับเป็นหมายเลขที่สิบสามนะครับ หมายเลขที่สิบสี่เป็นตะกรุดนะครับผมไม่ทราบเป็นที่ไหนเป็นจานนอกนะครับเป็นทองแดงนะครับมีเขียนนะครับแต่ว่าเขียนด้านในไว้นะครับแล้วก็ม้วน ไม่ทราบเลยนะครับว่าเป็นที่ไหนอ่านยังไงก็ไม่ออกนะครับมีแต่ความยาวที่วัดให้ได้นะครับ อยู่ที่สองนิ้วเศษๆนะครับเป็นทองแดงนะครับ ประมาณสองนิ้วครึ่งนะครับเป็นทองแดงม้วนอย่างนี้เลยนะครับเลี่ยมพลาสติกนะครับ มีความเก่านะครับแต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระผงนะครับเนื้อค่อนข้างจัดนะครับเป็นพระผงวัดพับนะครับหลังลายนิ้วมือแบบนี้เลยนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญเล็กนะครับเป็นเหรียญคล้ายๆเม็ดแตงนะครับ เขาใส่กับหัวกับหางไว้นะครับเป็นไอ้ไข่นะครับวัดเจดีย์นะครับปีหกสามนะครับ วัดเจดีย์นะครับปีหกสามครับเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟลุงเอ้ยผิวลมดำลุงๆเลยนะครับนี่ เขาพลิกมาอย่างนี้นะครับ เหรียญสวยงามนะครับนี่ เป็นเหรียญโชคลาภนะครับไข่นะครับวัดเจดีย์นะครับรายการที่สิบหกเป็นเหรียญเม็ดแตงขนาดเล็กนะครับในรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบเจ็ด ใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับเป็นชินราชนะครับเป็นเนื้อไม้โบสถ์นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับรุ่นนี้นะครับเคยได้มาบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับปีห้าหนึ่งนะครับ เป็นเนื้อไม้ที่ได้โบสถ์ที่รื้อแล้วก็มาแกะเป็นรูปพระแกะเป็นอะไรหลายอย่างนะครับ การที่สิบเจ็ดนะครับใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ สามเซนหรือว่าหนึ่งนิ้วนะครับขนาดห้อยคอนะครับ เป็นไม้กลมเลยนะครับ ของดีเมืองพิษณุโลกนะครับรายการที่สิบแปดก็เป็นชินราชพิษณุโลกนะครับ เป็นกิ่งน้อยนะครับเป็นกิ่งน้อยนะครับเนื้อทองเหลืองกระไหลเงินรุ่นนี้ ความนิยมอาจจะน้อยแต่ก็พบเจอน้อยนะครับเพราะว่านี่เป็นรุ่นปีสองพันห้าร้อยวัดใหญ่พิษณุโลกนะครับชินราชน้อยนะครับ แต่พุทธคุณไม่น้อยตามเลยนะครับเป็นรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้า เป็นรูปหล่อนะครับเป็นรูปหล่อออกใบลานนะครับหล่อลอยองค์นะครับ เนื้อหาพิมพ์ทรงดีนะครับมองเห็นว่านั่งบัวแบบนี้ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับไม่ทราบว่าออกที่ไหนนะครับ หมายเลขที่สิบเก้า หมายเลขที่ยี่สิบ เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญมหาลาภนะครับหลวงพ่อผมวัดช่องแคแบบนี้นะครับเหรียญกลมนะครับ ปีหนึ่งหกนะครับ มีเลขห้าแบบนี้นะครับเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ หมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดเป็นพระปิดตานะครับปิดตาหล่อโลหะทองเหลืองนะครับ เกศเป็นตุ่มๆจุดๆแบบนี้นะครับหล่อโลหะทองเหลืองนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ พ่อท่านเขียวนะครับปีหนึ่งสามนะครับวัดหลงมนนะครับนี่ สองห้าหนึ่งสามนะครับเป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ สภาพผ่านการใช้นะครับหมายเลขที่ยี่สิบสองหมายเลขที่ยี่สิบสามเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนั่งขาโต๊ะแบบนี้นะครับเหรียญเสมาสวยๆเลยนะครับนี่ เป็นปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลังยันตีนะครับ สภาพก็ผ่านการใช้นะครับแต่เนื้อหาพิมพ์ทรงสวยงามนะครับนี่รายการที่ยี่สิบสามครับครบยี่สิบสามรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีปลายทางนะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเป็นรายการพิเศษ รายการละสามร้อยนะครับเริ่มรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ เป็นพระโคนสมอเนื้อดินนะครับ มีลงรักลงทองด้านหน้าบางๆนะครับ สวยงามนะครับสามร้อยบาทเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับส่วนสูงนะครับอยู่ที่ สองนิ้วนะครับความกว้าง อยู่ที่ประมาณนิ้วเศษๆนะครับขนาดห้อยคอเลยนะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบห้า เป็นพระล่วงยืนแบบนี้นะครับเป็นพระล่วงยืนสภาพผ่านการใช้นะครับแต่ถือ เหมือนถืออะไรอยู่นะครับยืนแบบนี้เป็นเนื้อดินนะครับเรียกค่อนข้างเก่านะครับ สูงนะครับสูง อยู่ประมาณ สามนิ้วเลยนะครับนี่นะครับสามนิ้วนะครับเนื้อหาพิมพ์ทรงจัดจ้านนะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบหกเป็นพระสมเด็จปกโพนะครับองค์ค่อนข้างโตนะครับเป็นเนื้อดินนะครับออกดำนะครับ ดูมองออกว่าเป็นเนื้อดินหลังยันแบบนี้ได้เงินเป็นหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับสามร้อยบาทนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโพเก้านะครับ เนื้อออกดินดำนะครับ รายการที่ยี่สิบหกรายการที่ยี่สิบเจ็ดก็สามร้อยบาทเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเนื้อดินนะผสมผงนะครับลงชาติลงทองนะครับมีกระเทาะนิดหน่อยนะครับแต่เนื้อค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีหนานะครับนี่ องค์ค่อนข้างโตนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ส่วนสูงนะครับอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะครับกว้างอยู่ที่ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดสวยงามไม่ทราบวัดนะครับครบนะครับยี่สิบเจ็ดรายการช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ้านมุงพระเครื่องด้วยนะครับเดินทางกลับบ้าน ด้วยความปลอดภัยกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ